ถึงเวลาเปิดประสบการณ์ใหม่ของการเรียนรู้ที่จะทำให้การเรียนการสอนเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา ด้วย OBEC Content Center ชุดโปรแกรมและแพลตฟอร์มการเรียนรู้ครบวงจร ครอบคลุมประเภทเนื้อหามากที่สุด ประกอบด้วย ห้า ชุดโปรแกรมและแอปพลิเคชันสุดทันสมัย ได้แก่ หนึ่ง Authoring Tool สร้างและอัปโหลดเนื้อหาอิเล็กทรอนิกส์ สอง Content Verification System ตรวจสอบเนื้อหาอิเล็กทรอนิกส์ สาม Content Management System บริหารจัดการเนื้อหาอิเล็กทรอนิกส์ สี่ Local Content Server ให้บริการเนื้อหาอิเล็กทรอนิกส์ ห้า Content Center ใช้งานเนื้อหาอิเล็กทรอนิกส์ เหมาะสำหรับนักเรียน ครู อาจารย์ ศึกษานิเทศ บุคลากรทางการศึกษา และประชาชนทั่วไป ซึ่งผู้ใช้งานทั่วไปสามารถเข้าใช้งานชุดโปรแกรมและแอปพลิเคชันได้ดังนี้ Authoring Tool สร้างและอัปโหลดเนื้อหาอิเล็กทรอนิกส์ โปรแกรมที่ใช้ในการสร้างเนื้อหาอิเล็กทรอนิกส์ในรูปแบบไฟล์ อี พับ และอัปโหลดไฟล์ อี พับ เข้าสู่ระบบ ผู้ใช้สามารถแทรกตาราง ภาพ เสียง วิดีทัศน์ วัตถุสามมิติ แกลเลอรี่ เพื่อสร้างเป็นเนื้อหาอิเล็กทรอนิกส์ พร้อมทั้งเชื่อมโยงเนื้อหาอิเล็กทรอนิกส์จาก Content Center ได้ เมื่อสร้างเนื้อหาด้วย Authoring Tool เสร็จเรียบร้อยแล้ว เนื้อหาจะถูกส่งต่อไปตรวจสอบที่ระบบ Content Verification System ก่อนอัปโหลดขึ้นสู่ Content Center Content Center ใช้งานเนื้อหาอิเล็กทรอนิกส์ เป็นแอปพลิเคชันสำหรับเข้าถึงและใช้งานเนื้อหาอิเล็กทรอนิกส์ใน แปด ประเภทเนื้อหา รองรับการค้นหาและการกรองเนื้อหาตามสามหมวดหมู่ได้แก่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ ระดับชั้น และระบบทศนิยมดิวอี้ มาพร้อมการใช้งานสุดทันสมัย ให้คุณเพลิดเพลินไปกับการเรียนรู้ พร้อมติดตามความคืบหน้าของตนเองได้ทุกเวลา คุณยังสามารถให้คะแนนเนื้อหาที่ชื่นชอบ ให้คำแนะนำ หรือแชร์เนื้อหาไปยังโซเชียลมีเดียส่วนตัวได้อีกด้วย Local Content Server ให้บริการเนื้อหาอิเล็กทรอนิกส์ ระบบที่ติดตั้งและให้บริการเนื้อหาอิเล็กทรอนิกส์ ผ่านระบบเครือข่ายภายในของโรงเรียนหรือหน่วยงาน สามารถอัปเดตเนื้อหาอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ๆเพิ่มเติมจากระบบส่วนกลางได้เมื่อทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ชุดโปรแกรมและแพลตฟอร์มการเรียนรู้ OBEC Content Center ให้บริการเนื้อหาอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมด แปด ประเภทได้แก่ หนึ่ง หนังสือ สอง วิดีโอ สาม รูปภาพ สี่ เสียง ห้า แอปพลิเคชัน หก ข้อสอบ เจ็ด เทมเพลต แปด แฟลช หนึ่ง หนังสือ มีทั้งหนังสือเรียนและหนังสือเสริมการเรียนรู้ รองรับทั้งไฟล์ พี ดี เอฟ และ อี พับ สามจุดศูนย์ ใช้ได้ทั้งในชั้นเรียนและการทบทวนความรู้ด้วยตนเอง สอง วิดีโอ มีวิดีโอคลิปความรู้ครอบคลุมทุกระดับชั้น อัปเดตใหม่ทุกเดือน สาม รูปภาพ ให้คุณดาวน์โหลดรูปภาพถูกลิขสิทธิ์ เพื่อนำไปใช้สร้างสรรค์สื่อ หรือใช้เพื่อการเรียนรู้ได้ไม่จำกัด คุณยังสามารถอัปโหลดรูปภาพที่ถ่ายเอง เพื่อแชร์ให้เพื่อนๆได้อีกด้วย สี่ เสียง ไฟล์เสียงถูกลิขสิทธิ์สำหรับใช้ประกอบการเรียนการสอน หรือสร้างสรรค์สื่อ ห้า แอปพลิเคชัน รองรับทั้งระบบปฏิบัติการ Android และ iOS หก ข้อสอบ คลังข้อสอบที่ให้ครู อาจารย์ จัดชุดข้อสอบเพื่อใช้ในชั้นเรียนได้สะดวกและง่ายดาย พร้อมระบบเฉลยสุดทันสมัย เจ็ด เทมเพลต แม่แบบเอกสารตามคุณลักษณะของสพฐ เพื่อการใช้งานสำหรับครู อาจารย์ และนักเรียน พร้อมแม่แบบเอกสารอื่น ๆ ที่มีความสวยงาม พร้อมให้ประยุกต์ใช้งานได้หลากหลาย แปด Flash สื่อการเรียนรู้ในรูปแบบเกมที่สนุกสนาน เหมาะสำหรับใช้จัดกิจกรรมทั้งในและนอกห้องเรียน ไม่เพียงใช้งานเนื้อหาทั้ง แปด ประเภทได้อย่างเต็มอิ่ม คุณยังสามารถมีส่วนร่วมในการสร้างและอัปโหลดเนื้อหา เพื่อให้นักเรียน ครู และคนไทยทั้งประเทศได้ใช้งานอีกด้วย เปิดสู่โลกแห่งการเรียนรู้ยุคใหม่ พร้อมโอกาสในการสร้างสรรค์เนื้อหา และใช้งานเนื้อหาคุณภาพได้อย่างไร้ขีดจำกัด เพียงดาวน์โหลด ติดตั้ง และสมัครสมาชิก ก็สามารถเข้าใช้งานได้ทุกแอปพลิเคชันตามสิทธิการใช้งาน ผ่านช่องทางต่างๆ ดังต่อไปนี้ ช่องทางเว็บไซต์ content center dot obec dot go dot th ช่องทางโมบาย ติดตั้งบนระบบปฏิบัติการ iOS ช่องทางโมบาย ติดตั้งบนระบบปฏิบัติการ Android นอกจากในรูปแบบแอปพลิเคชันแล้ว คุณยังสามารถใช้งาน Content Center บนเว็บเบราว์เซอร์ได้อีกด้วย ร่วมสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ยุคดิจิทัลสำหรับทุกคน มาเป็นเพื่อนกับเราได้บนทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ OBEC Content Center ไม่ว่าจะเป็นช่องทางเว็บไซต์ content center dot obec dot go dot th Facebook Fanpage OBEC Content Center Line Official Account OBEC Content Center YouTube Channel OBEC Content Center Twitter at Center OBEC ถึงเวลาทำให้การเรียนรู้เป็นเรื่องง่ายและสนุกกว่าที่เคย เมื่ออยากเรียนรู้ใช้งานเรา OBEC Content Center